สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน เมื่อทง มีงัวอยู่สองโตวค่ะ ทางทุ่งมีงัวอยู่สองตัว ทางทุ่งมีงัวอยู่สองตัวนะคะพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน อิ่มขยับเลยวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยวันนี้ด้วยนะ ไม่แดดพร้อม มื้อนี้บ่แดด ไปไป ทางทุ่งมี งัวอยู่สองตัวนะคะวันนี้ คือสิอิ่มคักแท้น้อมื้อนี้เด้อ เสือเอ้ยเสือ มื้อนี้สิอิ่มคักแท้น้อ คือสิอิ่มคักแท้น้ออือ อือคือสิอิ่มคักแท้น้อ <laughs> สิอิ่มคักแท้น้อ
ลอดท้องมันกันนะ ลอดท้องมัน ลอดท้องเสือมันกัน <laughs> นั่น ไม่ใช่ทอดว่ามันลอดท้องสร้างเด้อพี่น้อง
<laughs> ลอดท้องงัวสิ
ลอดท้องว่ามันลอดท้องสร้างเด้อ ได้โชคคือเก่า เสือ
ไปกินเถอะอิ่ม คลิปนี้กะไว้ส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละเด้อ ช่วยติดตามด้วยนะคะ